เข้าใหม่อีกแล้วครับกับ เอส ยู วี ยอดนิยมของบ้านเรานะครับ กับ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล นะครับพี่ ตอนนี้เป็นโฉมเก่านะครับพี่ รถปี สองพันสิบแปด ออกใหม่ล้านห้ากับล้านหกมาหาผมนะครับพี่ เหลือแค่ เจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะ ลดลงเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ ตัวนี้มาพร้อมออปชันอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับพี่ ไฟหน้ามาแบบ Full แอล อี ดี และไฟ Daytime Running Light นะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับผมเป็นโครเมียมนะครับพี่แบบสวยๆให้เลยนะ ตัวนี้มาพร้อมแม็กแอนลอยขอบ สิบแปด ทูโทนแบบสวยๆนะ กระจกมองข้างนะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้เลยนะครับผม ส่วนภายในนะครับผมเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมสวยๆเลย ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ และพวงมาลัยแบบ multifunction นะ หน้าจอก็สามารถ touch screen ได้ถึง แปด นิ้วเช่นเดิมนะครับผมสำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นดีๆ สิบ ลดแสน คนแชร์รับ หมื่น คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือแอดบ้านเขียว แอด เก้าเก้า เอ็น หรือโทรที่ ศูนย์หกห้า สองสองแปด เก้าเก้าศูนย์สาม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ